ครับก็สวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับหรือช่างตุ้มนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ออกซ่อมที่ไหนนะครับ ยังไม่มีลูกค้านะครับวันนี้ ก็เลยได้โอกาสพอดีเลยครับประกอบเครื่อง ประกอบเครื่องสีรุ่น แซมแปดพัด โฟร์ อิน วัน นะครับรุ่นตัวท็อป ทางนู้นผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แก้ จุดอ่อนเรียบร้อยทั้งหมดครับ ทีนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าทำไม ทำไมนะ ทำไมมอเตอร์เรา ส่วนมากมันเสียบ่อยนะครับอันนี้จาก จากประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ที่ผมเคยเข้าไป ทำงานนะครับ อันนี้ ผมได้ทดสอบ มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ การต่อสายไฟนะครับที่โรงงาน เขาบอกเราต่อ นะครับ ทำไมเขาอยากให้เราต่อเข้าระเข้าระบบนะครับเข้าระบบก็คือ ผ่านผ่านมาตรงนี้ก่อนนะครับ ผ่านไปหน้าทองขาวเนี่ยครับ ก้ามปูนะก่อน แต่ผมผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับภาษาช่างนะครับเพราะว่าอันนี้ผมแค่มีประสบการณ์เฉยๆนะครับผมไม่ได้เรียนมาสายนี้โดยตรงนะครับ แต่ อันนี้คือลูกประสบการณ์นะครับ เห็นไหมครับโรงงานเขาจะให้เราต่อก็คือ อันนี้น้ำเงินถูกนะครับ แต่สายสีขาว สายสีขาวเขาจะให้มาอยู่ตรงนี้แต่ผมเอาสีดำมาแทนเอาสีขาวไปแทนสีดำ นะครับคือถ้าผมต่ออย่างนี้ ปรากฏว่ามัน มันไม่มันไม่เสียเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมขายเองอ่ะไม่ไม่เคยเสียแล้วครับไม่เคยไหม้นะครับ ก็ถ้าเสียก็จะเป็น คาปา Start นานๆครับลูกค้าใช้เป็นนานๆแต่ว่า ถ้าต่อถูกระบบนะครับเข้าวงจรทุกอย่าง มัน คาปาหนึ่งนะครับเสียบ่อย นะครับ อ่าแล้วก็ ที่ผมเห็นนะครับ สมมุติว่าแต่ก่อนเนาะเขาจ้างผมไปต่อมอเตอร์นะครับ ผมก็จะ test เลยทีนี้ อ่า ต่อ ต่อแบบ ต่อแบบโรงงานแล้วก็ต่อแบบที่ผมเข้าใจนะครับ สรุปว่า ต่อแบบที่ผมเข้าใจนะครับ มันไม่ได้เสียกลับมานะครับแต่ต่อแบบโรงงานนะครับ ผมต่อสิบตัวมันกลับมาห้าอย่างนี้นะครับแสดงว่า อืม มอเตอร์พวกนี้นะครับ ผมเข้าใจนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือมันมีคาปา Start คาปา Start เป็นตัวช่วยหมุนนะครับ เป็นตัวช่วยสตาร์ท พูดง่ายๆนะครับ เป็นตัวช่วยสตาร์ท ทีนี้ ผมก็เลยเอาไฟเข้าเข้าคาปาหนึ่งเส้นไปเลย ไฟไปหาคาปาก่อนนะครับ อันนี้ที่ผมเข้าใจเนาะ ไฟไปหาคาปาเพื่อที่ เพื่อที่จะได้สตาร์ทเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปผ่านหน้าทองขาวนะกว่าไฟมันจะวิ่งเข้ามาในในคาปานะครับ มันก็ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ทำให้คาปาระเบิดบ่อยๆนะครับ เครื่องที่ต่อทั่วไปนะครับ ครับ อันนี้คือลูกประสบการณ์ สี่เส้นก็จะต่ออีกอย่างหนึ่ง ห้าเส้นก็จะต่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ บริษัทที่ผมเคยเข้าไป เครื่องของรุ่นต่างๆนะครับ ที่ผมเข้าไปส่วนมากนะครับ จะต่อสายไฟตามสเต็ปโรงงานที่เขาแนะนำมา ผมเข้าไปแก้ บางทีผมเข้าไปแก้เส้นเดียวก็หาย แต่ว่าจะกระโดดนะครับ เพราะว่ามันย้อนกระแสนะครับ แต่ก็แก้ได้ทุกตัว แล้วก็ไม่เสียด้วย เครื่องทำงานแบบมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ กระแสไฟเดินเรียบ เพราะว่ามันไม่ใช่มอเตอร์ทั่วไปนะครับ ที่ต้องผ่านหน้าทองขาวก่อน เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์รอบจัด คือยิ่งสตาร์ทเร็วนะครับ ยิ่งไม่เสียนะครับ แต่ถ้าสตาร์ทช้านะครับ เสียแน่นอน ครับ อันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ติดตามอยู่ก็เช็คดู
นายมีแสลมบ่
โอ้ไม่เช็คดูนะครับ เช็คดูว่าทำไมมันเสียบ่อยนะครับ คาปาสตาร์ทนี้นะครับ ก็ลองทำดูเหมือนที่ผมทำ แต่ส่วนมากไอ้มอเตอร์พวกนี้นะครับ ค่อนข้างจะเฉพาะทางพอสมควรนะครับ ก็ถ้าไม่ศึกษาดีๆนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์จริงๆก็โทรสอบถามช่างก่อนนะครับ ส่วนมากนะครับช่างก็จะเป็นอ่านค่าโรงงานนะครับ แต่ผมไม่เคยอ่านค่าตัวนี้ออกสักทีนะ อันนี้คือลูกประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจหรอกอะไรเนี่ยเนี่ยต่อยังไงต่อยังไงต่อยังไงนะครับ ผมเข้าใจแค่ว่ามันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ซ้ายขวาผมที่จะดูที่กล่องสวิตช์นะครับ ไล่ขึ้นมาอ๋อสีสีเหลืองหมุนซ้าย สีเขียวหมุนขวาอย่างนี้นะครับ ผมจะเข้าใจอย่างนี้มากกว่า แต่ภาษาพวกนี้ผมไม่ค่อยรู้นะครับ ภาษาที่ต่ออย่างนี้ ผมเข้าใจแค่คือผมเรียนทางลัดนะครับสามวันเป็นนะครับ เรียนพันมอเตอร์นะครับ อ่าครับ คลิปนี้ อันนี้ไปเช็คดูนะครับ มอเตอร์ที่คาปา Start เสียบ่อยๆหรือว่าเครื่องรุ่นที่มาใหม่ๆนะครับ ไทท็อป ไทท็อปเจอเจอเยอะนะครับมาทุกตัวเลยนะครับระบบโรงงาน ทุกตัว คือตัวที่มาใหม่ๆครับก็คือ ประสบการณ์เขาก็ยังไม่เยอะนะครับ เขาจะไม่รู้นะครับว่าสายไหนคือสายไหน หลบไฟยังไงนะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ หรือว่าใครนะครับงงนะครับ อันนี้อธิบายยาก <laughs> อธิบายยาก
หรือว่าท่านต้องการอยากจะเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเปลี่ยนสายนาฬิกา
โทรสอบถามผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับถ้า
ยนแกนหลักแกน
ถ้างงกันนะครับ
พร้อมที่จะบริการ
แค่บอกผมว่า
ต้องการซ่อมนาฬิกา
สวิตช์สี่เส้นหรือ
เรียก เรากันได้เลยครับขณะโอกาส
ห้าเส้นนะครับ แค่นั้นนะครับ
และที่หน่วยของเรายังรับซื้อสิ่งหน้าเทียมทองทองหน้าทองเอกทองเมืองนอกทอง
ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ